สวัสดีค่ะมื้อนี้พบพ้อกับแพทอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแห่กัณฑ์หลอนค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นกัณฑ์หลอนของแพทนะคะ กับญาติๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะเป็นไงคะสวยไหมเอ่ยอันนี้เราทำด้วยใจนะคะอยากจะบอกว่าเป็นหลายปีมาเลยนะคะ ที่บ่ได้เฮ็ดต้นกัณฑ์แบบนี้นะคะมีแต่น้อยๆนะคะเฮ็ดกับคุณครูนะคะแล้วก็มากับหมู่เนาะแล้วก็พอไปอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหยังซี้บ่ค่ะเราก็บ่ได้ มีโอกาสได้เฮ็ดแบบนี้นะคะพอช่วงนี้กลับมาโทมพอดีนะคะ ทุกคนก็เลย อ่ามาซนญาติๆนะคะนาๆแล้วก็หมู่ๆนะคะเฮ็ดต้นกันกันนี่ค่ะปีนี้นะคะเราก็ มีแบบว่าเป็นการแห่ต้นกันแบบเอารถแห่นะคะเราก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะ ทุกคนแต่ก่อนก็จะเป็นแบบกลองยาวอิหยังประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เลยต้องเป็นไปตามยุคตามสมัยนี้ก็จะม่วนซื่นโฮแซวแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ ก็เป็นการพบปะสังสรรค์ของพี่น้องนะคะ ของเพื่อนๆฝูหมู่ฝูงนะคะม่วนกันแบบนี้เลยเฮฮานะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าม่วนอีหลีนะคะแพทบ่ได้ม่วนแบบนี้โดนแล้วนะคะ ทุกคน การบ้านเฮาไปเนาะคะเต้นเต้นเต้นนะคะยิ่งยาวจนถึงค่ำเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าต้นกันของแพทนะคะ เป็นต้นสุดท้ายที่ถึงวัดเพราะว่า บ่ไปฮอดจักเทื่อค่ะทุกคนจนเพิ่นมาเอิ้นจนมานะคะ อันนี้ก็เลยต้องฟ้าวมานะคะเพิ่นมาเอิ้นสองรอบพวกแพทก็เลยได้ฟ้าวเอาต้นกันมาถวายก่อนนะคะ ขณะที่เอามาถวายนะคะกองยาวก็ยังไม่ได้ไปถึงวัดเลยนะคะรถแห่ค่ะก็ยังไม่ได้ถึงวัดเลยทุกคนเลยก็พากันนับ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 นะคะ นับตังค์ซึ่งยอดของพวกแพทในรอบในมือนี่ปีนี้นะคะ ก็คือ สองพัน บาทถ้วนค่ะ อาจจะบ่มากบ่น้อยนะคะ แต่ถวายด้วยความตั้งใจนะคะ แพทกับพี่พรแล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็พี่พีทนะคะ ก็ถวายเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ญาติญาติกันมาอีกนะคะก็รวมบุญเทศบุญนำกันเด้อค่ะในมื้อนี้เนาะอันนี้ก็กำลังนับนับนับเอ้านับนับนับค่ะ แล้วก็ทุกคนเพิ่นก็มานับซอยนะคะนี่ค่ะ มาแกะแกะแล้วก็นับซอยกันแบบนี้เลยค่ะก็ม่วนนะคะ ทุกคน จะบอกว่าตั้งแต่ตะเว็นบ่ทันตกค่ะจนว่าตะเว็นตกแล้วก็เปิดไฟแบบนี้เลยค่ะ นับกันยังบ่ทันแล้วเลยค่ะทุกคนแล้วก็ ทุกคนก็แบบว่าสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวนะคะ เดี๋ยวไปจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศนะคะว่าในแกมีหลายคนนะคะ เพิ่นก็มานับเงินซอยกันนะคะ ทุกคนบ่ว่าจะเป็นแพทแล้วก็หมู่แล้วก็อ่าเพิ่นอยู่แถวนั้นนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันรับเงินนะคะ เงินรับเงินบริจาคว่าเอ่อต้นกันของเขามื้อนี้ได้ยอดเท่าใดอีหยังประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้กรรมการเพิ่นนะคะ เบิ่งยอดเฮาแล้วก็ลงบันทึกในสมุดนะคะ แล้วก็ประกาศยอดว่าเออต้นกันนี้ได้เงินประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดนะคะ ที่แพทนำมาส่งให้พ่อกำนันแล้วก็พ่อใหญ่บ้านนะคะ ทางหมู่บ้านเฮาเพิ่นก็จะประกาศแบบนี้เลยค่ะ เป็นจังใดนะคะ จนว่าค่ำเลยรถรถแห่ยังไม่ได้ถึงวัดอย่างที่แพทบอกนะคะเพราะถึงวัดแล้วก็ยังยาวกันต่อค่ะ จะม่วนจะซื่นปานใดนะคะ เดี๋ยวแพทเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ